ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเพลงจุฬา นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สาม ของภาคตัดกรวยแล้ว นั่นก็คือ How to การเขียนสมการวงกลมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปของครูเพลงมีประโยชน์นะ ถ้าอยากรู้ว่าเขียนสมการวงกลมต้องทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะเริ่มจากรูปมาตรฐานของสมการวงกลม ในกรอบสีชมพูนะคะ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับน้อง r กำลังสองโดยที่ hk คือจุดศูนย์กลางแล้วก็ r คือรัศมีค่ะ โดยเราจะมีการจัดรูปอันนี้ให้อยู่ในรูปทั่วไปกรอบด้านล่าง แต่ต้องใช้เครื่องมือช่วย เบิกตัวช่วยปริ้ง นั่นก็คือการกระจายกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ เราจะกระจายกำลังสองสมบูรณ์ทั้งฟอร์ม x แล้วก็ฟอร์ม y มีทั้งหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองกับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ อันนี้ทวนไว้ให้สำหรับนักเรียนคนไหนที่ลืมไปนะลูกในกรอบสีส้มนะ เมื่อเรากระจายเสร็จแล้วเราจะต้องจัดให้อยู่ในรูปทั่วไปด้านล่างเลยก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลองดูแนวโจทย์ข้อแรกกันสำหรับข้อที่ เจ็ด ของ episode นี้นะคะก็คือ เขียนสมการวงกลมจากจุดศูนย์กลางลบสี่ศูนย์แล้วก็รัศมียาว ห้า หน่วยนะคะ เริ่มกันที่รูปมาตรฐานเลยนะ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองครูเพลงแทนค่าเลยนะคะ hk คือลบสี่ศูนย์ r คือห้าลูกแทนจะกลายเป็นตามตัวสีแดงนะ x ลบด้วย h คือลบสี่ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y ลบด้วย k คือศูนย์ทั้งหมดกำลังสองนะคะ เท่ากับน้อง r คือห้ายกกำลังสองเมื่อเราแทนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนเครื่องหมายภายใน x จากลบลบกลายเป็นบวกสี่สังเกตอะไรไหมคะลูก จุดศูนย์กลางเราจะใส่แบบตรงข้ามใช่ไหมคะ จากลบสี่จะกลายเป็นบวกสี่แล้วก็ยกกำลังสองส่วนน้อง y เป็นศูนย์อยู่แล้วก็เลยไม่มีการใส่ตรงข้ามอะไร มีแค่ y กำลังสองเท่ากับฝั่งขวามือต้องเป็น r กำลังสองคือห้ากำลังสองนะคะ อย่าใส่แค่ห้าอย่างเดียวผิดทันทีนะห้ากำลังสองลูกกระจายได้เป็นยี่สิบห้าหลังจากนั้นเหมือนเดิมค่ะ เบิกตัวช่วยฟึบ กระจายกำลังสองสมบูรณ์สำหรับวงเล็บน้อง x ซึ่งเป็นฟอร์มบวกครูเพลงให้สูตรไว้ด้านขวามือเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากระจายหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองจะได้เป็น x กำลังสองบวก แปด x บวก สิบหก นะคะ แล้วก็ตามด้วยบวก y กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า เมื่อหนูได้แล้วนะ เราจะต้องยกหน้าตาสมการนี้ไปจัดรูปทั่วไปคือทำให้ฝั่งขวามือเป็นศูนย์เห็นไหมคะ ตามลูกศรสีแดง แต่เราจะต้องเริ่มจากการเรียงตัวแปรตามรูปทั่วไปก่อนนะคะ โดยเริ่มจากเอา x กำลังสองบวก y กำลังสองขึ้นนำก่อน เรียงก่อนนะ ตามด้วยตัวแปรเกี่ยวกับ ax by ก็คือตัวที่ติด x ติด y ข้อนี้ติด x มีบวก แปด x เราใส่บวก แปด x ไว้ก่อน ตัวติด y ไม่มีข้ามเลยลูก C ล่ะคะ C ฝั่งซ้ายมีบวกสิบหกฝั่งขวามือมียี่สิบห้า แต่แต่แต่บวกสิบหกกับยี่สิบห้าเนี่ยเราอย่าลืมว่าฝั่งรูปทั่วไปอะฝั่งขวามือต้องเป็นเลขศูนย์ลูกจะต้องย้ายตัวค่าคงที่มารวมฝั่งเดียวกันนะคะครูเพลงก็เลยย้ายยี่สิบห้ามาไว้ฝั่งซ้ายเราจะได้หน้าตาเป็นดังจอเลยอ่าฝั่งขวามือเป็นศูนย์แล้วเคลียร์ค่าคงที่เล็กน้อยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วสมการวงกลมของข้อแรกเราจะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก แปด x ลบเก้าเท่ากับศูนย์จบแล้วข้อแรกนะคะใครที่กำลังต่อเนื่องฝึกฝนต่อไปในข้อที่สองของเราหาสมการวงกลมเหมือนเดิมจุดศูนย์กลางอยู่ที่พิกัดสองลบห้ารัศมียาวสี่หน่วยนะคะลูก ครูเพลงขึ้นหน้าตาของรูปอย่างง่ายไว้ให้นะแต่ใครที่คล่องแล้วนะคะสามารถข้ามขั้นตอนนี้โดยมันมองเทคนิคลัดกับคุณครูนะ เอช เค ศูนย์กลางอยู่ที่สองลบห้าใช่ไหมเราจะใส่แบบตรงข้ามคือเห็นบวกสองใส่ลบสองเลยค่ะ เห็นลบห้าใส่บวกห้าเลยค่ะเท่ากับ r กำลังสองคือสี่กำลังสองเป็นสิบหก เมื่อลูกใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องกระจายกำลังสองสมบูรณ์ทั้งวงเล็บหน้าแล้วก็วงเล็บหลังนะคะเริ่มกันที่วงเล็บ x เป็นฟอร์มลบใช่ไหมคะสูตรอยู่ด้านขวามือเหมือนเดิมนะเรากระจายได้เป็น x กำลังสองลบสองหน้าหลังคือลบสี่ x บวกหลังกำลังสองคือบวกสี่ วงเล็บ y ค่ะเป็นฟอร์มบวกเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางนะคะลูกกลายเป็นบวก y กำลังสองบวกสองหน้าหลังคือบวก สิบ y บวกหลังกำลังสองคือยี่สิบห้าเท่ากับฝั่งขวามืออันเดิมคือสิบหก ยกหน้าตาสมการนี้ไปจัดรูปทั่วไปกันค่ะ ใช้สเต็ปเดิมเลยนะคะเราจะเรียงนะให้ตัวแปร x กำลังสอง y กำลังสองขึ้นนำมาก่อนนะคะแล้วตามด้วยตัวแปร ax by ซึ่ง ax คือ ลบ สี่ x นี่ตัวติด x by คือตัวติด y มีบวก สิบ y ตามมา c ค่าคงที่รวมฝั่งซ้ายนิดหนึ่งนะฝั่งซ้ายบวกสี่บวกยี่สิบห้าครูเพลงรวมล่างเป็นบวกยี่สิบเก้า ฝั่งขวามือคือสิบหกแสดงว่าสุดท้ายแล้วจัดรูปทั่วไปด้านขวามือต้องเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมคะย้ายข้างไปเลยลูกหนูก็จะได้หน้าตาเป็นดังจอเลยนะคะเคลียร์ค่าคงที่ให้เรียบร้อยสุดท้ายหน้าตาสมการวงกลมของข้อที่แปดของเราก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ สี่ x บวก สิบ y เท่ากับสิบสามนั่นเองค่ะเอาบวกสิบสามเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ sorry อ่ะถ้าข้อนี้ใครเริ่มคล่องแล้วนะคะปิดจอบข้อสุดท้ายข้อที่เก้าลองทำด้วยตัวเองก่อนดูเฉลยนะคะลูกคือเขียนหน้าตาสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางใหม่อยู่ที่ลบสามลบสี่ และรัศมียาวเจ็ดหน่วย เริ่มเลย ตั้งแต่รูปมาตรฐานนะคะครูเพลงก็แทนไปตามรูปมาตรฐานอันบนเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครที่สามารถใช้เทคนิคลัด เห็นลบสามหยิบบวกสามเห็นลบสี่หยิบบวกสี่เท่ากับ r กำลังสองคือเจ็ดกำลังสองคือสี่สิบเก้าหลังจากนั้นนะคะเราจะกระจายกำลังสองสมบูรณ์ ก็จะได้เป็นแต่ละวงเล็บนะคะ ตัววงเล็บหน้า x กำลังสองบวก หก x บวกเก้า ตัวหลังนะคะ y กำลังสองบวก แปด y บวกสิบหกเท่ากับสี่สิบเก้าแล้วเราก็จัดการจัดที่อยู่ในรูปทั่วไป จัดลักษณะหน้าตาเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่คล่องแล้วเราสามารถไล่ดู step ได้เลยนะ เรียงตัวแปร x กำลังสอง y กำลังสองขึ้นก่อนนะคะ แล้วตามด้วยตัวแปร x ตัวแปร y แล้วก็รวบค่าคงที่ให้เท่ากับศูนย์ ท้ายที่สุดแล้วข้อที่เก้าเราจะได้หน้าตาสมการวงกลมคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก หก x บวก แปด y ลบยี่สิบสี่เท่ากับศูนย์นะคะ จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการเขียนสมการวงกลมนะ ถ้าใครที่รู้สึกคล่องแล้วนะคะ อย่าเพิ่งจบนะคะครูเพลงมีของแถมให้ใน episode ถัดไปก็คือ เป็นบทประยุกต์เกี่ยวกับวงกลมแล้วก็เส้นสัมผัสค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง อย่าลืมเรียนบทเรียนต่อไปกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย